แล้วก็
ช่วย
มีเงินก็แล้วก็ให้ ให้เขาใช้อ่ะ
อ๋อให้ทิปเหรอ ให้ทิป
ห้าร้อยของเขาไงไม่ได้ซื้อข่าวเฉย
อ๋อ เอาแล้วพ่อแม่
พ่อแม่ก็ ส่งให้ทุกเดือนครับ
อ๋อโอเคดีมาก
มีลูกมีเมียไหมพี่
แต่ว่าพ่อแม่เราอะ
อ๋อพ่อ
ไม่ พ่อแม่เรา
พ่อพ่อแม่เป็นคน ไม่ใช่คนพม่าเหรอ
เป็นคนกะเหรี่ยง
ฮะ
เป็นคนกะเหรี่ยงครับ
พ่อ อ้าวเมื่อกี้บอกพ่อแม่เป็นคนลาว
เถียงชนะลูกค้า ชนะแล้วลูกค้าก็น้อยลง
ผมไม่ได้พูดเลยครับเป็นคนลาว
อ้าวเมื่อกี้ยังบอกพ่อแม่ลาว
เถียงชนะเพื่อนร่วมงาน
พ่อแม่เป็นคนกะเหรี่ยงยังอยู
ชนะแล้วความสามัคคีก็
ก็เมื่อกี้เมื่อ
่
หดหาย
กี้ยังพูดเลยพ่อแม่ลาว
เถียงชนะเจ้านาย
พ่อแม่
ชนะแล้วก็ไม่ก้าวหน้า
ของของลาว
ในหน้าที่การงาน
พ่อแม่ของเราเหรอหรือว่าแม่ของ
เถียงชนะญาติ
แม่ของผม
ชนะแล้วความเป็นญาติพี่น้องก็
เป็นคนกะเหรี่ยง
อ๋อ
จางหาย
มีเมียไหมมีเมียไหม
เถียงชนะเพื่อน
มีมีเมียเปล่า
มี
มีเมียนะอยู่หลังบ้านใช่ไหมเมีย
ชนะแล้วเพื่อน
มีเมียเปล่า
อยู่หลังบ้านหรือเปล่าเนี่ย
ก็ลดน้อยลง
ไม่มีฮะ
เฮ้ย
อยู่นะแต่ในบ้าน
เถียงชนะคนรัก
อ๋อมี
รอรออย่างนี้
ชนะ
ใครอยู่
ไม่มีเมียได้ไง
แล้วความรักก็จืดจาง
ไม่มีเหรอ
มี ไม่รู้แล้วอยู่ในอยู่บ้านไม่ได้ไม่
เถียงชนะใคร ชนะคือ
อ๋อ
ได้มาอยู่เมือง
แพ้
ลูกอ่ะลูกลูกชายลูก
ไทย
สู้ชนะตัวเองไม่ได้
หญิง อ๋อ เป็นกระเทยแน่นอนเลยเนี่ยใช่ป่ะ
ไหน
ลูกชายอ่ะ
อุ้ยมันจะไปไกลเธอได้ยังไงล่ะ
เอาก็เห็น
มีเมียแล้ว
อ๋อโตแล้วเหรอ
อายุยี่สิบ
อ๋อโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บ ตัวเล็กตัวตัวตัวเล็ก ปั๊บก็ได้ชนะก็ได้เมนูเยอะๆใช่ไหม
อ๋อ
อืม
มีแต่ว่าไปจะเที่ยวกับผู้หญิงจะเป็นอะไรก็ก็ไม่เอานะอย่างเงี้ย
โอ้ เอาแล้วครู ครู
คนดีมีอุดมการณ์
ตอนนี้นอนกับเมียเปล่าเนี่ย
ไม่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 นอนกับใครผมนอนอยู่คนเดียว
ไม่ต้องการมีชีวิตอยู่เพื่อทำลายความดี
เอาแล้วไม่ได้อื้อเหรอ
แต่ยินดีสละชีพเพื่อสร้างสรรค์
ผมไม่ต้องการแล้วเออน่ะ แต่
เออโอ
ความดี
ว่าผมเลือกผมเลือกงานสี่ทุ่ม
้
อ่านะถ้าเสร็จห้าทุ่มผมก็ไหว้พระไหว้พระเสร็จแล้วก็นั่งสมาธิสักครึ่งชั่วโมง
อืม
เวลาเรานั่งสมาธิทุกวันทุกวัน
เอาแล้วเมียไม่สะกิดเหรอ
ช่างมาเรื่องของเขาถ้าเอาเราก็เราก็เอา
เอาโอ้โหแสดงว่าเราชีวิตคู่เนี่ยผ่านนะ
ถ้าคิดจะคบเพื่อนให้ยืนยาว
ถ้าเกิดว่าเขา จะมาอยู่กับเราก็ให้มาอยู่ถ้าไม่มาอยู่กับเราก็เรื่องของเขาเขา
คำพูดต้องมีสัจจะ
ก็อันนี้เขาก็อยู่ด้วยไม่ใช่เหรอ
เขาจะ ใช่เขาก็อยู่บ้านเรานี่นะอยู่อยู่บ้านพม่ามาไม่ใช่อยู่บ้านเราที่ไหน
ฮะ เออเอาเราไม่ได้ให้ความสุขเขาเนี่ย
ของสุขเขาเขาจะไปเอาก็ใครก็ได้
โอ้
ช่างมัน
ต้อง คนเดียวตัวเดียวไง
ไม่เอาแฟน
คู่ชีวิตอ่ะขนาดโนะโนะโนะมายัง จากคู่มา
พี่อย่าไปคิดเลยชีวิตคงว่าไม่มีอะไรแฝงกับตัวเราหรอก ครับ ครับ แต่ก็ก็อย่างนี้ในชีวิตของเราใช่ไหม
นะ
อย่าไปเครียดนะ
โอ้โหว่านอที่ลูกค้าเรียก